สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้ เช้าวันจันทร์นะครับผมเลยมาอัดคลิปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเตือนภัยพี่น้องประชาชน หลายคนขัดสนเรื่องเงินอยากจะกู้เงินนอกระบบนะครับนะจำเป็นต้องเอ่อกู้ยืมเงินนอกระบบไม่สามารถกู้เงินธนาคารได้ก็ปรากฏตอนนี้ก็จะมีพวกที่ หัวใส แต่เป็นคนชั่วโดยสันดานก็คือว่าไปตั้งเพจขึ้นมานะครับรับจำนำรถ นะ ใครสนใจอยากกู้ยืมเงินก็เอารถมาจำนำนะครับนะแล้วพอจำนำรถเสร็จพอถึงเวลาเราต้องไปไถ่ ปรากฏเอารถไปขายหมดเลย นะครับนะเอารถของเราไปขายนะครับแล้วก็ตำรวจเขาจับมาเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยเพราะฉะนั้นก็ นะครับการจำนำรถตามเพจต่างๆทาง Facebook นะทางแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่า นะเราเอาไปจำนำเสร็จเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเอารถของเราไปขายหรือเปล่า นะครับแล้วรถคันหนึ่งก็หลักหลายแสนเป็นล้านเนี่ยพี่น้องประชาชนนะครับเราจะเราลำบากอยู่แล้วมันมาซ้ำเติมพวกเราการกระทำแบบนี้ นะที่ผ่านมาศาลฎีกาเคยตัดสินนะครับว่ารับจำนำรถเสร็จเอารถไปขาย โดยที่ไม่ได้แจ้งให้เราทราบ มีความผิดฐานยักยอกมีโทษจำคุกนะครับท่านก็สามารถแจ้งความได้ แต่ถ้าทำเป็นลักษณะเป็นขบวนการเป็นการหลอกลวงประชาชน อันนี้ตำรวจนะแล้วก็เสร็จแล้วปปงเขาอาจดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินได้ ยึดทรัพย์บังคับคดีอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ นะแล้วก็การกู้เงินนอกระบบท่านก็ต้องระวังนะครับท่านใดมีปัญหา นะต้องการคำแนะนำก็สอบถามมาได้ที่ทนายคลายทุกข์ก็ยินดีที่จะเตือนภัยกันทุกวันครับถ้าท่านติดตามทนายเดชาทุกวันเนี่ยโอกาสที่ท่านจะตกเป็นเหยื่อเนี่ยมีน้อย นะนะครับเป็นหนี้เป็นสินเป็นอะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปยุ่งกับอะไรก็ชื่อมันก็บอกแล้วนอกระบบ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์เป็นประโยชน์กับประชาชน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรูจุกรูยามเช้าครับสวัสดีครับ